สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สวัสดีแฟนๆที่ผ่านเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD นะครับ วันนี้มีประเด็นมาฝากกันอีกแล้วครับ เป็นเรื่องของปะการังคนใหม่ครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเพิ่งคว้าตัวเข้ามา แล้วก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือทางมานูเอล akanji นะครับ หรือชื่อนะครับ ชื่อก็อาจยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะออกอ่ามีการอ่านออกเสียงอย่างไรครับ ใน คำสุดท้ายนะครับ เป็นเป็นอาคันจี้อาคันยี่นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ แต่ละคนครับที่จะอ่านออกเสียงเอานะครับ ซึ่งทางซิตี้ครับก็คว้าตัวอาคันจี้นะครับมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ซึ่งเป็นนะเพื่อนร่วมทีมคนเก่าของทั้งเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กับทางเซร์คิโอโกเมสที่ย้ายเข้ามาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับดาวเตะนะครับกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากแดนนาฬิกา รวมไปถึงพวก stat ต่างๆครับสถิติในฤดูกาลที่ผ่านมาว่าเจ้าตัวครับมีผลงานในการลงเล่นให้กับทางดอร์ทมุนด์นะครับดีมากน้อยเพียงใดครับ และมีจุดเด่นนะครับจุดเด่นของทางอาคันจี้ครับจุดเด่นของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างรวมถึงนะครับจุดอ่อนที่ต้องปรับปรุงนะครับมีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแบบจัดเต็มเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อมูลส่วนตัวของดาวเตะรายนี้กันก่อนนะครับอาคันจี้ครับก็เป็นชาวนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ติดทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็กำลังจะไปลงเล่นให้กับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ในฟุตบอลโลกนะครับที่ กาตาร์ในปลายปีนี้นั่นเองครับ มาริโออาคันจี้ครับเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้านะครับกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรนะครับก็ถือว่าความสูงนะครับหน่วยก้านถือว่าใช้ได้เลยครับในการที่จะเป็นเซนเตอร์นะครับให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอาคันจี้ครับเริ่มต้นเส้นทางค้าแข่งกับนะครับสโมสร เอฟ ซี Winter ทู นะครับในบ้านเกิดก่อนที่จะย้ายไปยังบราซิลนะครับซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับตลอดระยะเวลา สาม ฤดูกาลที่อยู่ที่บราซิลนะครับและมันก็เพียงพอครับที่จะโน้มน้าวให้กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับคว้าตัวเขาไปร่วมทีมใน นะครับเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ด้วยราคา ห้า ล้านยูโรนะครับ หลังจากที่เขาครับย้ายอยู่กับทางเสือเหลืองครับก็ อัปเกรดนะครับพัฒนาตัวเองขึ้นมาครับกลายเป็นตัวหลักครับในช่วง สอง ฤดูกาลหลังครับลงเล่นให้กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับทั้งหมดครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปด นัดครับในช่วงเวลา สี่ ปีครึ่งครับในถิ่นของเสือเหลืองครับช่วยให้ทีมนะครับคว้าแชมป์เยอรมันซูเปอร์คัพในปี สองพันสิบเก้า ครับแล้วก็มีแชมป์ฟุตบอลถ้วยเยอรมันในปีในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับซึ่งตอนนั้นก็นะครับได้ชูถ้วยพร้อมกับทางฮาแลนด์นะครับ มาริโอ akanji ครับจะเซ็นสัญญากับซิตี้ครับเป็นเวลา ห้า ปีนะครับและเขาจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนถึงนะครับฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับก็เซ็นสัญญายาวนะครับและเป็นนักเตะนะครับปราการหลัง คนที่ ห้า ครับในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต่อจากอเมริกลาป็อกครับจอห์นสโตนลูเบนดิอาสนาธานาเก้ครับแล้วก็เขาเป็นคนนะครับเซนเตอร์แบ็กคนที่ ห้า ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับ มาดูที่บทสัมภาษณ์แรกของเจ้าตัวครับหลังจากที่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับซิตี้ไปแล้วนะครับ akanji ครับก็บอกว่าผมดีใจครับที่ได้มาอยู่ที่นี่และก็แทบรอไม่ไหวแล้วครับที่จะเล่นเริ่มต้นกับทีมนะครับ ซิตี้เป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปครับในช่วง สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาเล่นได้อย่างน่าชื่นชมนะครับและเข้าชิงชัยครับถ้วยรางวัลต่างๆครับปีแล้วปีเล่านะครับดังนั้นการเข้ามาที่นี่ครับจึงรู้สึกเหมือนว่าเป็นก้าวที่สมบูรณ์แบบในอาชีพการค้าแข้งของผมนะครับ เป๊ป กัวร์ดิโอลาครับเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมและนี่คือทีมที่อุดมไปด้วยนักเตะที่ยอดเยี่ยมครับดังนั้นนี่คือโอกาสที่น่าตื่นเต้นสำหรับผมนะครับผมตั้งตารอที่จะทดสอบตัวเองในพรีเมียร์ลีกนะครับและผมทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อช่วยให้สโมสรแห่งนี้ประสบความสำเร็จ สกิเบเกริสไตน์นะครับผู้อำนวยการของซิตี้นะครับก็ได้มีการครับ พูดถึงทางปราการหลังคนใหม่ครับบอกว่ามาริโอมีประสบการณ์มากมายครับในการเล่นฟุตบอลยุโรประดับสูงสุดครับและเรามั่นใจว่าเขาจะเป็นการเสริมทัพที่มีคุณค่าในทีมของเรานะครับ เราประทับใจผลงานของเขาในช่วงเวลาที่อยู่กับทางดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งเขาได้พัฒนาขึ้นมาเป็นกองหลังที่ดีมากๆและเขาเป็นคนที่พร้อมลงเล่นทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เขามีทุกอย่างที่เราต้องการในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเขามีความแข็งแกร่งว่องไว ครองบอลได้อย่างดี มีการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมและเขาจะเข้ามาเสริมกำลังในกองหลังในทีมนี้เพื่อเติมเต็มสไตล์การเล่นของเขานะครับทุกคนที่ซิตี้ครับยินดีต้อนรับมานูเอลสู่แมนเชสเตอร์และขออวยพรให้เขาโชคดีกับช่วงเวลาที่อยู่กับทางสโมสรนะครับนี่คือ บทสัมภาษณ์ของทางนะครับ มานูเอล akanji นะครับรวมถึงทาง เซกิเบเกริสไตน์ครับผอ.กีฬาของซิตี้ก็มีการกล่าวนะครับต้อนรับทางปะการังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากสวิตเซอร์แลนด์รายนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ยินดีต้อนรับครับสู่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับซิตี้เซนต์ครับทุกๆคนก็ พร้อมที่จะนะครับหนุนหลังแล้วก็เอาใจช่วยทางมานูเอล akanji ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าที่ผ่านมาฟอร์มนะครับจะเป็นยังไงนะครับแต่การมาสวมเสื้อสโมสรที่มีชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแฟนๆทุกคนก็นะครับ จะให้คุณเป็นฮีโร่แล้วก็พร้อมนะครับ support นะครับคุณต่อไปแน่นอนนะครับ ครับคราวนี้ครับมาดู stat ครับสถิติของทางมานูเอล akanji ครับในฤดูกาลที่ผ่านมาครับในการลงเล่นให้กับทางเสือเหลืองครับว่าเจ้าตัวนะครับได้ลงเล่นกับทางนะครับดอร์ทมุนด์ไปมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วก็สไตล์การเล่นของเจ้าตัวนะครับในการยืนปราการหลังให้กับทาง นะครับดอร์ทมุนด์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็จุดเด่นครับที่เป็นจุดแข็งของทาง akanji ครับมีอะไรบ้างแล้วก็จุดอ่อนครับของเจ้าตัวที่ต้องนะครับปรับปรุงแล้วก็แก้ไขต่อไปนะครับมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลุยกันเลยนะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับหรือว่าฤดูกาลที่แล้วครับ akanji ก็ลงเล่นให้กับทางนะครับทั้งเสือเหลืองแล้วก็ทีมชาติครับรวมทั้งสิ้นครับ สี่สิบสี่ เกมครับลงเล่น สี่สิบสี่ เกมครับในลีกลงเล่นไป ยี่สิบหก เกมครับทำได้ หนึ่ง ประตูนะครับแล้วก็เก็บได้เพียงแค่ สาม คลีนชีทเท่านั้นนะครับ เจ้าตัวนะครับเล่นก็ มีส่วนครับทำให้ทีมเสียประตูมากกว่า สี่สิบสาม ลูกครับแล้วก็มีการลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกครับ ห้า เกมครับ เด เอฟ เบ โบคาวครับ สาม เกมแล้วก็มีทางยูโรปาลีกครับ หนึ่ง เกมด้วยกันนะครับ แผนการเล่นของทางดอร์ทมุนด์ครับก็จะเป็นนะครับช่วงแรกๆก็จะมีการยืนหลังสี่นะครับทาง akanji ก็จะจับคู่กับทางอเล็กวิกเซลครับซึ่งเป็นอดีตนะครับที่เล่นเป็นกองกลาง สไตล์ box to box ครับที่โดนดอร์ทมุนด์ครับจับลงถอยลงมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับแล้วก็จับคู่กับทาง akanji นะครับซึ่งทางดอร์ทมุนด์ครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยน เซนเตอร์แบ็กอยู่หลายครั้งเลยครับแต่คนที่เป็นตัวหลักครับที่เป็นตัวยืนของทางดอร์ทมุนด์ก็คือทาง akanji ครับจะยืนเป็นตัวหลักแล้วก็มีพวก แล้วก็จะมีคนอื่นครับที่จะคอยมาสลับสับเปลี่ยนในการจับคู่กับทาง akanji ครับในช่วงกลางฤดูกาลครับก็จะเป็นทางนะครับซากาดูครับที่จะมาจับคู่กับทาง akanji แล้วก็ช่วงปลายๆนะครับปลายฤดูกาลก็จะเป็นทางมัตฮูเมลครับอดีตปราการหลังตัวเก่าของทีมชาติเยอรมนีครับก็จะมายืนกับทาง akanji ในช่วงท้ายๆฤดูกาลนะครับ ซึ่งผลงานครับของทางดอร์ทมุนด์ก็ไม่ค่อยสู้ดีนักครับในเรื่องนะครับการป้องกันครับก็ทำให้ akanji ครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์ก็เสียประตูครับทั้งฤดูกาลครับในฤดูกาลที่แล้วถึง สี่สิบสาม ลูกด้วยกันนะครับและเก็บคลีนชีทได้แค่ สาม เกมเท่านั้นนะครับ สไตล์การเล่นของทาง akanji นะครับก็จะเป็นนะครับตัว นะครับคอยดักบอลครับตัว อ่าเรียกว่า stopper ก็ได้ครับ จะเป็นคนนับเข้าตัวแรกนะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนๆครับที่จะคอยประคองแล้วก็หนุนหลังอีกทีหนึ่งนะครับ จุดเด่นของทาง akanji ครับก็จะเป็นเรื่องอย่างที่บอกครับเป็นเรื่องการดักบอลครับการเข้าสกัดบอลที่แม่นยำนะครับของเจ้าตัวหลายเกมครับหลายเกมที่ทางดอร์ทมุนด์ครับโดนสวนกลับหรือว่าโดนโต้กลับเร็วครับโดนเกม counter attack ครับก็จะเป็นทาง akanji ครับที่จะเป็นนะครับตัวที่จะเข้าไปดักบอลสกัดบอลครับเพื่อไม่ให้นะครับคู่ต่อสู้นะครับในการนะครับเข้าทำเร็วแล้วก็ทำให้ทีมโดนเล่นงานได้ง่ายๆนะครับนี่ขนาดทาง akanji ครับมีการดักบอลแล้วก็การสกัดบอลที่แบบเรียกว่าแม่นยำทีเดียว แต่ก็ดอร์ทมุนด์ก็ยังเสียประตูถึง สี่สิบสาม ลูกครับในฤดูกาลที่ผ่านมา อีกหนึ่งจุดเด่นของทาง akanji นะครับก็คือเรื่องการจ่ายบอลนะครับนี่คือเข้าแก๊ปกับสไตล์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ก็ชอบนักเตะสไตล์ที่นะครับออกบอลง่ายนะครับเล่น มีเทคนิคในการนะครับผ่านบอลที่ดีนะครับซึ่งเป็นสไตล์ที่ซิตี้ชอบนะครับทาง akanji ครับก็มีเรื่อง progressive career ครับ นะครับถือว่าสูงเลยทีเดียวครับอยู่ที่ สี่จุดสี่สี่ นะครับต่อเกมเลยครับก็คือเรื่องการนะครับพาบอลนะครับขึ้นไปข้างหน้านะครับในสไตล์ที่เรา เห็นกันบ่อยครับกองหลังของซิตี้ที่มีทั้งนะครับสโตนครับดีอาร์แล้วก็รวมถึงลาป็อกนะครับที่ในหลาย ๆ จังหวะครับที่ทีมครับที่พวกตัวมิดฟิลด์ครับโดน บังนะครับไม่สามารถเล่นได้ง่ายๆนะครับทำให้นะกองหลังซิตี้ก็จะนะครับเป็นคนพาบอลขึ้นมาครับตรงนี้ครับก็ถือว่าทาง akanji ครับถือว่ามีลูกทีเด็ดในเรื่องตรงนี้ครับรวมถึงเรื่องนะครับ progressive pass นะครับก็คือเรื่องการจ่ายบอลครับทั้งบอลสั้นแล้วก็บอลยาวครับถือว่า ตัวเลขตรงนี้ครับสูงถึง สี่จุดสองสอง ต่อเกมเลยนะครับก็คือการจ่ายบอลนะครับทั้งบอลสั้นแล้วก็บอลยาวนะครับที่แม่นยำของทาง akanji นะครับ การจ่ายบอลครับจ่ายบอลทั้งสิ้นนะครับของทาง akanji ครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสี่สี่ ครั้งต่อเกมนะครับแล้วก็ผ่านบอลสำเร็จได้นะครับ แปดสิบเก้าจุดสี่ นะครับถือว่านะครับนี่คือจุดเด่นของทาง akanji ครับเรื่องการนะครับพาบอลขึ้นไปนะครับจากแนวลึกขึ้นไปข้างหน้า แล้วก็การออกบอลนะครับทั้งบอลสั้นแล้วก็บอลยาวถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับทาง akanji นะครับตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเข้าแก๊ปแล้วก็เข้าสไตล์ครับน่าจะ scout ของทางซิตี้ครับก็น่าจะมองแล้วครับว่าตัวนี้ครับจะเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากครับในการที่จะเล่นตามแท็กติก แล้วก็เล่นตามแผนของทางเป๊ปกัวดิโอล่านะครับตรงนี้ถือว่านะครับฉลาดครับในการที่จะเลือกนะครับนักเตะที่จะเข้ามานะครับอยู่กับทีมนะครับ คราวนี้ครับมาดูเรื่องจุดอ่อนครับเรื่องที่ต้องปรับปรุงของทาง akanji นะครับก็คือเรื่องความเร็วนะครับแล้วก็ความคล่องตัวนะครับในแต่ละครั้งครับที่เขานะครับจะเติมขึ้นมานะครับในการพาบอลขึ้นไปข้างหน้านะครับพาบอลออกจากแนวลึกนะครับเพื่อที่จะนะครับถ่ายบอลไปกับมิดฟิลด์หรือว่านะครับ ตัวริมเส้นครับก็จะต้องพาตัวเองนะครับขึ้นมาอยู่ในนะครับกลางสนามครับก็จะทำให้บางครั้งครับโดนนะครับคู่ต่อสู้นะครับตัดบอลหรือว่าตัดบอลนะครับไปได้ก็เจ้าตัวนะครับอาจจะวิ่งกลับมาไม่ทันนะครับก็จะเป็นเรื่องที่นะครับต้องปรับปรุงในเรื่องความคล่องตัวแล้วก็นะครับการตัดสินใจในแต่ละครั้งครับของเจ้าตัวที่ จะเห็นได้ว่า ผมก็ไม่ได้ตามดูฟอร์มแบบเต็มๆครับในการลงเล่นในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ก็ไปดูย้อนหลังครับดูเรื่องข้อผิดพลาดของเจ้าตัวครับก็จะเห็นเลยว่าในตอนที่นะครับพาบอลขึ้นมานะครับพาบอลขึ้นมาแล้วโดนคู่แข่งตัดบอลได้ครับก็อาจจะลงมาไม่ทันนะครับแล้วอาจจะไม่ได้อ่านเกมหรือว่ามีการลิงก์หรือว่าพูดคุยกับนะครับคู่หูในเซนเตอร์ได้แบบอย่างดีหรือไม่นะครับตรงนี้ก็ต้องมีการนะครับให้ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับมีการบีบแล้วก็ติวตรงนี้เพิ่มเติมให้กับทางมานูเอล akanji นะครับในแต่ละครั้งที่พาบอลขึ้นมานะครับซึ่งซิตี้นะครับกองหลังทุกตัวนะครับก็จะต้องนะครับออกบอลได้ทุกคนครับทักษะตรงนี้ต้องมีครับแล้วก็ออกบอลนะครับต้องแม่นยำด้วยครับเพราะว่าไม่งั้นครับจะทำให้นะครับ shape เกมหรือว่านะครับ tempo นะครับแต่ในแต่ละครั้งในการเล่นของทางซิตี้มันก็จะเสียไปนะครับจริงอยู่ครับที่ซิตี้ครับก็จะมีวิธีการนะครับในการนะครับจัดการนะครับในการผ่อนในการเร่งนะครับแต่สิ่งสำคัญครับนักเตะในกองหลังครับในตำแหน่งกองหลังจำเป็นที่ต้องนะครับมีการอ่านเกมนะครับอ่านเกมที่ดีนะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับตรงนี้ การเข้ามาของทางมานูเอล akanji ครับดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับก็อายุก็จะไล่เลี่ยกันกับพวกนะครับสโตนดีอาร์ตพวกลาป็อกอาเก้เลยนะครับอายุก็ใกล้ๆกันครับถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับหนึ่ง option ที่เข้ามานะครับเพิ่มนะครับเพิ่มขุมกำลังเชิงลึกครับนะครับทำให้ squad depth ของทางซิตี้ครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับจะดูนะครับแน่นแล้วก็ปึกขึ้นมากกว่าเดิมนะครับอย่างที่เรารู้ๆกันนะว่าซิตี้ครับจะมีปัญหาเรื่องกองหลังอยู่บ่อยครั้งครับในแต่ละช่วงของฤดูกาลก็จะมีนักเตะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เป็นระยะครับอย่างในฤดูกาลนี้ครับเราก็เห็นแล้วครับในช่วงต้นฤดูกาลนะครับทำไมถึงเอาอาคาจี้เข้ามาก็เพราะว่าทางลาบ็อกครับยังไม่รู้ว่านะครับจะกลับมาเมื่อไหร่ครับรวมถึงทางนาธานอาเก้ครับที่เล่นได้สองนัดเดี๋ยวก็เจ็บอีกอะไรเงี้ยครับก็มันไม่ชัวร์ว่านะครับแต่ละคนจะสามารถที่จะยืนระยะได้นะครับจะเป็นถึง บอร์ดบริหารแล้วก็ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาน่าจะอ่านเกมนะครับว่า ฤดูกาลนี้ครับจะ มีฤดูกาลที่ยาวนานครับเพราะว่ามันจะมีฟุตบอลโลกครับเข้ามาคั่นแล้วก็เกมลีกนะครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือบอลถ้วยต่างๆครับก็จะเตะกันแบบถี่มากครับ แล้วมันจะส่งผลให้นะครับเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับทำให้ตี้จะต้องมีการเพิ่มนะครับขุมกำลังแล้วก็ squad depth ที่ใหญ่กว่าในหลายฤดูกาลที่ผ่านมาครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการเสริมทัพให้เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมนะครับ ทาง akanji ครับก็จะจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบห้า ครับ สานต่อนะครับเสื้อในตำนานของทางแฟร์นันดินโญ่ครับที่ย้ายออกไปนะครับในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาครับไปกลับไปเล่นในบ้านเกิดครับก็ akanji ก็รับนะครับต่อหมายเลขเสื้อเบอร์ ยี่สิบห้า ของทางแฟร์นันดินโญ่นะครับโอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดครับที่นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็จะมีเรื่องบทสรุปตลาดนักเตะนะครับเดี๋ยวดูว่าคืนนี้ครับน่าจะมาไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับถ้าไม่มีงานหรือว่าติดธุระอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลุยกันอีกครั้งหนึ่งครับในเย็นนี้ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนกันไปก่อนครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผมดีไอทีครับสวัสดีครับ Come on City!